คุณผู้ชมคะอีกประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ยี่สิบสอง นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยหรือ สิบเจ็ด นาฬิกาตามเวลาที่กรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ทีมทนายความฝ่ายไทยและกัมพูชาจะต้องส่งหนังสือชี้แจงเพิ่มเติมนะคะกรณีที่หนึ่งในองค์คณะผู้พิพากษาของศาลโลกขอให้ไทยและกัมพูชาระบุพื้นที่โดยรอบปราสาทพระวิหารที่ไทยต้องปรับกำลังออกตามคำพิพากษาที่ออกมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า ค่ะ โดยเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงเปิดเผยแผนที่พร้อมพิกัดที่นายวีรชัยพลาไสยเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงเฮกจะยื่นให้ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศเพื่อใช้พิจารณาประกอบคำร้องกัมพูชาเสนอตีความคำพิพากษาคดีปราสาทพระวิหารปี สองพันห้าร้อยห้า จะเป็นพื้นที่เดียวกันกับที่คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยห้า กำหนดให้พื้นที่ใกล้เคียงรอบปราสาทที่ต้องปรับกำลังออกตามคำสั่งศาลซึ่งระบุให้ปราสาทพระวิหารอยู่ในเขตอธิปไตยของกัมพูชาและให้ไทยถอนทหารออกจากพื้นที่ใกล้เคียงตัวปราสาทโดยไม่กำหนดรายละเอียดของพื้นที่ใกล้เคียง มติคณะรัฐมนตรีปี สองพันห้าร้อยห้า กำหนดให้พื้นที่ดังกล่าวมีระยะห่าง หนึ่งร้อย เมตรจากทางตะวันตกของตัวปราสาทและด้านทิศเหนือห่าง ยี่สิบ เมตรจากบันไดขึ้นปราสาทรวมถึงพื้นที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ไร่ซึ่งอยู่ในเขตอธิปไตยของกัมพูชาค่ะ คาดว่ากัมพูชาจะใช้แผนที่อัตราส่วน หนึ่งต่อ สองแสน หรือแผนที่ Annex หนึ่ง กำหนดพื้นที่ใกล้เคียงรอบปราสาทเสนอต่อศาลซึ่งจะทำให้พื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรซึ่งอยู่ในเขตแดนไทยตามเส้นสันปันน้ำที่ไทยยึดเป็นเส้นเขตแดนตกอยู่ในเขตอธิปไตยของกัมพูชา ระหว่างฟังคำแถลงของทั้งสองฝ่ายนายอาเมดยูซูฟผู้พิพากษาจากโซมาเลียที่เคยมีบทบาทสำคัญสนับสนุนการขึ้นทะเบียนมรดกโลกเป็นปราสาทพระวิหารการขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้ร้องขอให้ทั้งสองฝ่ายส่งรายละเอียดของพื้นที่ vicinity หรือว่าพื้นที่โดยรอบปราสาทพระวิหารนะคะเพื่อใช้ประกอบการพิจารณาคำร้องขอตีความของกัมพูชาที่ต้องการให้ศาลโลกใช้แผนที่ภาคผนวกหนึ่งเพื่อระบุพื้นที่โดยรอบปราสาทพระวิหารให้ชัดเจนค่ะ คุณผู้ชมคะย้อนกลับไปเมื่อช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมามีการแถลงข่าวโดยทีมทนายความของฝ่ายไทยห้าท่านนะคะที่เดินทางกลับมาประเทศไทยค่ะมีหลายคำถามที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งดิฉันก็หนึ่งในนั้นดิฉันได้สอบถามจากศาสตราจารย์อแลงเปเล่นะคะถึงเรื่องของการกำหนดเส้นเขตแดนพรมแดนต่างๆและถามถึงความยากในการมองคดีนี้จากทนายความชาวฝรั่งเศสท่านนี้ค่ะ One more question to Professor Alain Pellet. We all know that you have been given the verbal statements to the court for thirty-five cases already. Do you consider this case the most difficult as far as you can see from your experience?
May I say it's not thirty-five, but certainly forty-five. Now, first I, I wish to, to explain something. Uh, I am a lawyer, uh, and uh, I am not a good communicant. I am not, my, my job is not to speak to the press. It is to speak to uh, courts and tribunals and uh, also to students, since I am also a professor. So I, I'm a I must say that uh, addressing the, the media, uh, for me, is not part of my job. And uh, I have accepted to, to be here for special, uh, <coughs> because I have special feeling for my Thai friends and masters, but uh, as a matter of principle, I think it's the first time I accept to do that. So, uh, so I wanted to, to make this caveat first. Uh, no, it's not the most difficult. Uh, it's uh, one difficult. Uh, usually I don't grade my cases by difficulty. I more, I more grade them by interest. Uh, if uh, it is interest, I would uh, probably grade um, uh, this case with an A. It's interesting. You have a lot of uh, legal, uh, exciting aspects, but also factual. And I think behind the cases, uh, you, uh, I, I very much like my job, and in particular this part of my job. But it's all, I always say that, in fact, quite often the non-legal aspects are much more important than the legal aspects, or much more exciting or, uh, than the legal aspects. For example, I, I have uh, pleaded a lot of cases of uh, boundary cases in Africa, and uh, I have always been absolutely fascinated by the background, the colonial background of both countries, France and England, for example. And he, in this case, I think you have two, uh, both. You have the uh, legal aspects, which are really challenging and interesting, and uh, you have the factual uh, aspects, uh, the, the political background, historical background, which also is very fascinating.
ศาสตราจารย์อแลงเปเล่ให้เกรด A เลยนะคะสำหรับความน่าสนใจของคดีนี้ในเชิงประวัติศาสตร์ค่ะ อีกประเด็นหนึ่งที่มีข้อซักถามเกิดขึ้นนะคะก็คือการตั้งข้อสังเกตว่าทีมทนายฝ่ายไทยจะต้องใช้แผนที่ Big Map หรือว่าใช้แผนที่หลายๆฉบับเพื่อมาประกอบการชี้แจงด้วยวาจาต่อศาลโลกในครั้งนี้นะคะ เรื่องนี้ท่านทูตวิรชัยขยายความนะคะว่าต้องยกผลงานว่าให้เป็นของทนายความอาลีนามิรองค่ะ
Uh, how did we find evidence um, regarding maps in, in plural form in the judgment, but not in singular form? How did we find all those um, evidence? Maybe Alina can go on this one, please.
Thank you. I think you had the first indications of where they were, actually, because our agent already had seen most of the maps we had presented even before the case started. So he had pretty less, pretty much an idea of where we should look for. And then we, when we started, we had the maps uh, published with the pleadings. That was one set of maps, not very much, five maps. And then there were a lot of maps that were in the original proceedings uh, in sixty-two, but uh, staggered all over in uh, the Bangkok archives, in the court archives, which happened to be uh, on works by the time we were looking for maps, so it took a while till we find out. So we really took uh, whatever possibility we could find uh, to, to find all the maps that were presented in the, in the case, because there was a list uh, of all the maps, so we just had to identify them.
เป็นคำยืนยันจากทีมทนายความนะคะถึงความตั้งใจในการหาหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อมาประกอบการชี้แจงด้วยวาจาต่อศาลโลกในครั้งนี้ค่ะและโอกาสต่อๆไปนะคะจะนำแถลงข่าวโดยละเอียดของทนายความแต่ละท่านมาให้ติดตามกันอีกค่ะ คุณผู้ชมคะมีการเปิดเผยธนบัตรห้าปอนด์นะคะของประเทศอังกฤษรูปแบบใหม่ค่ะได้เปิดเผยนะคะว่าจะใช้กันในปี สองพันสิบหก โดยธนาคารแห่งชาติประเทศอังกฤษนะคะเป็นภาพของอดีตนายกรัฐมนตรีวินสตันเชอร์ชิลโดยทางผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศอังกฤษบอกว่าต้องการที่จะยกย่องความสามารถหลายๆด้านนะคะไม่ว่าจะความเป็นนักการเมืองของอดีตนายกรัฐมนตรีท่านนี้รวมถึงความเป็นคนกล้าพูดกล้าคิดและทักษะในเชิงการใช้ภาษานะคะได้รับรางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรมเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ด้วยและขอชื่นชมในความที่เป็นนักการเมืองผู้ยิ่งใหญ่นะคะที่สร้างคุณงามความดีให้กับประเทศอังกฤษก็เตรียมสะสมกันได้นะคะสำหรับท่านที่ชื่นชอบการสะสมแบงก์จากประเทศต่างๆค่ะ